เพชรดำเล็ก เพชรดำเล็กมอง นั่งมองหลวงปู่ เพชรดำเล็ก ประกายเพชร บุญนำโชค ไพโรจน์ ไพโรจน์ <laughs> ไพโรจน์ น้องทอง น้อยหางมน บุญชิด บุญชัย อันนี้ใคร นี่คือเพชรนิล เพชรนิล พรทองแดง บุญหลาย บุญทอง บุญทอง บุญเรือง บุญเรืองครับ ครับ น้องๆ เหมียวนั่งเล่นพักผ่อนกัน สบายใจ ณ สนามวัดโป่งชัย แจ้ห่ม ลำปาง น้องทองขาวจะร้องอ้อยแอวแอวตลอดเลย ทุกวันทั้งวันทุกวัน <laughs> ร้องให้อ้อน อ้อนให้หลวงปู่อุ้ม ให้หลวงปู่อุ้ม ถ้าอุ้มแล้วก็จะเงียบ จะหายร้อง มาทางนี้ใครเนี่ย ทองเล็ก ทองเล็กเดินมาหาเพชรดำน้อย เพชรดำน้อยเมื่อก่อนก็อ้อน เดี๋ยวนี้ไม่อ้อนแล้ว เดี๋ยวนี้เดินคนเดียวได้แล้ว ทองเล็กก็เดินคนเดียวได้แล้ว ครับ น้องๆ ก็เดินมาเล่นกันอยู่ตรงนี้ครับ เดินมาเล่นตรงนี้ สุขสันต์สบายใจ แมวพุทธสถานวัดโป่งชัย แจ้ห่ม ลำปางครับ ก็ขอนำภาพความสุขความน่ารักของน้องๆ เหมียว ให้คุณทุกท่านได้ดูได้ชมกัน วันนี้ขอให้ดูไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ ไพโรจน์เหรอ <laughs> ไพโรจน์ ไพโรจน์